สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการใช้งานเจ้าตัว Microsoft Teams นะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ซึ่งวิธีการที่จะเข้าใช้งานตัว Microsoft Teams นั้น ก็สามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ ซึ่งผมขอจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับ วิธีการแรกเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ออฟฟิศ ดอท คอม นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บของตัว Microsoft Office นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแรกนะฮะ เราก็จะทำการ sign in หรือว่า log in เข้าไปนะครับ ซึ่ง Account ที่เรามีนั้นก็คือ อันนี้ขออ้างอิงจาก มหาวิทยาลัยของเรานะที่ได้ซื้อ license ของตัว Office เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะนั้นการ sign in ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ ดี ที่เป็น at office dot amuto นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว ไอ ดี ที่เป็น license ของทางมหาวิทยาลัยนะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้อย่างเต็มรูปแบบแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ให้ใช้ ไอ ดี นี้นะครับ ผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ฮะผมก็กดที่ sign in นะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างการใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ก่อนนะครับ กด sign in นะฮะ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ ไอ ดี ของผมนะครับ นั่นก็คือ พิสาร underscore to at office amuto นะครับ ของเราเองนะครับจะต้องมี at office ก่อนนะครับ ส่วน at amuto นั้นก็จะเป็นตัวตัวอีเมลนะครับ อันนี้ตัว Office ผมก็จะใช้ at office นะครับ จากนั้นผมก็กด next นะครับ จากนั้นก็ให้ใส่ password ที่เราได้ create ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการกรอกไปแล้วนะ ผมกด sign in ครับ จากนั้นเขาก็จะ ถามนะครับ ก็ตอบ yes นะครับว่าเราจะ ยังคง sign in อยู่ใช่ไหมนะครับโอเคครับ yes จากนั้นครับ ตอนนี้การที่ผมเข้าไปที่หน้า office dot com นั้น ตอนนี้ที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นั้นนะครับ เขาก็จะบอกว่าตัว license ของเราเนี่ยสามารถใช้ตัวผลิตภัณฑ์อะไรของ Office สามหกห้า ได้บ้างนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสก็คือเจ้าตัว Microsoft Teams นะครับ ซึ่งทุกตัวที่ทางมหาวิทยาลัยให้เราใช้ได้นั้น ก็ถือว่าจะครอบคลุมทุกฟังก์ชันนะครับ ตั้งแต่ตัว Word Excel PowerPoint อันนี้คือตัวพื้นฐานเลยนะที่เราใช้งานกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวที่น่าจะมาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการเรียนการสอนในเรื่องของระบบออนไลน์ ก็คือเจ้าตัว Microsoft Teams นะครับ ซึ่งเจ้าตัว Microsoft Teams นั้นเนี่ยนะสามารถรันได้บน เว็บเบราว์เซอร์ หมายความว่าเราไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมก็ได้ครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลย ก็จะรันบนเว็บเบราว์เซอร์เลย หรือถ้าใครสะดวกที่จะติดตั้งบน Windows ของเราก็คือดาวน์โหลดโปรแกรมลงมาแล้วก็ติดตั้งก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตคลิกเข้าไปที่ตัวทีมเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์หลักที่เราจะใช้ในกันในวันนี้นะฮะ ผมกดคลิกเข้าไป จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ก็จะนำเราเข้าสู่ตัว Microsoft Teams นะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ เข้ามาอยู่ที่ตัว เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คือตัวผมเองนั้นใช้ของ เจ้าตัว ไอ อี นะครับ ของตัว Windows เองเป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเข้ามาเสร็จปุ๊บ หน้าแรกที่เราจะเจอก็คือเจอทีมครับ ฟังก์ชันทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะ ที่เป็นทีมเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้เรา ได้สร้างทีม หรือว่าสร้างคลาสอะไรไว้บ้างแล้วนะฮะ ก็จะเห็นตัวอย่างดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ คราวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ กรณีที่ เราต้องการที่จะเข้าถึง ผ่านตัว Desktop App ก็คือดาวน์โหลดซอฟต์แวร์มาติดตั้งนะครับ เราก็สามารถ ตอนที่เราอยู่ในหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็สามารถคลิกได้ที่ตรงนี้ฮะ เขาจะขึ้นว่า ดาวน์โหลด Desktop App ก็คือให้เราติดตั้งเป็นซอฟต์แวร์ลงบนเครื่องนะครับ ซึ่งส่วนตัวตัวผมเองนั้นก็ชอบใช้ตัวที่เป็น Desktop App มากกว่านะครับ โอเค คราวนี้เมื่อกดคลิกเสร็จแล้วปุ๊บดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะ ได้ตัวเจ้าตัว Microsoft Teams นะครับ อยู่ที่หน้าจอนะครับ งั้นหลังจากนี้ผมขออนุญาตแนะนำตรงนี้ครับ หลังจากที่ เราติดตั้งตัว Microsoft Teams เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ตัว Microsoft Teams อยู่ที่หน้าจอนี้นะฮะ วิธีการติดตั้งนั้นก็ ก็ไม่มีอะไรนะ แค่ setup ปกตินะครับ คราวนี้เมื่อ setup เสร็จนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ นี่คือตัว Desktop App นะครับ หน้าแรกเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างเดียวกันเลยนะครับ นั่นก็คือตัว Email Address ที่เป็น at Office ตัวเดียวกันกับที่เราล็อกอินผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ผมก็จะขออนุญาตใส่ Email Address ไปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องเป็น at Office นะครับ นะครับ จากนั้นก็กด sign in นะครับ จากนั้นครับก็จะถามในส่วนของ password ครับ แล้วเราก็กด sign in ฮะ โอเคครับ ตอนนี้ฮะผมเข้ามาอยู่ในส่วนของ ตัว Desktop App เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็คือหน้าตา หน้าต่างจะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยนะฮะอันนี้คือตัว Microsoft Teams นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ เห็น กรุ๊ปเห็นทีมอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม ส่วนนะครับ ก็คือตัวอันนี้ก็คือตัวที่ผม create ขึ้นนะครับ ก็คือ ไอ ที Department เป็นส่วนของสาขานะครับ แล้วก็ทีมของ สัมมนานะครับ คราวนี้ผมจะขอ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เริ่มต้นในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เราจะต้องทำการสร้างรายวิชา หรืออาจจะเรียกว่าสร้างทีมขึ้นมา ซึ่งในทีมนั้นก็จะมีอาจารย์กับนักศึกษาอยู่ในนั้นนะฮะ เราก็จะเรียกว่าทีม หรืออีกอย่างหนึ่งในกรณีที่ มีคนที่สร้างทีมอยู่แล้ว และเราแค่จะเป็นคนจอยเข้าไปร่วมทีมเนี่ย ก็สามารถทำได้ในหน้าต่างนี้นะฮะ คราวนี้เริ่มต้นเนี่ยผมขออนุญาตเริ่มต้นที่เรื่องของการ create team นะครับ ผมก็คลิกที่ทางด้านมุมขวานี้นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับ จากนั้นครับ ตรงนี้นะครับหน้าต่างนี้ที่เราเห็นก็คือ ในเรื่องของ ไอ ดี ของเราที่เป็น at office dot amoto เนี่ยนะฮะ เราได้ license ของในลักษณะขององค์กร เพราะนั้นในองค์กรของเราเนี่ย ใครที่ใช้ตัว Microsoft Teams แล้วตั้งค่าให้ทีมของตนเองนั้นเป็นแบบ Public หรือว่าสาธารณะ เราเองนะครับ ที่ใช้ ไอ ดี ขององค์กรเนี่ย เราก็จะเจอ เจอ ไอ ดี ที่เป็น Public เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราอ่ะสามารถจอยเข้าไปในทีมนั้นได้เลย เพราะว่าอยู่ในองค์กรของเรา ซึ่งกลุ่มนี้เขาตั้งเป็น Public เอาไว้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือที่ที่เราเห็นนะฮะ จากนั้นครับ ถ้าในส่วนของวิชาที่เราจะต้องทำการสอนนะครับ ในฝั่งของอาจารย์เลยนะฮะ ตอนนี้เราคงยังไม่ได้จอยทีมคนอื่นนะฮะ อยากให้ลองสร้างทีม ก็คือรายวิชาของตนเองก่อนนะครับ ผมก็กดที่ create team หนึ่งครั้งครับ จากนั้นครับก็จะเป็นเรื่องของ type คือลักษณะของทีมแต่ละประเภทนะครับ ว่า จะเป็นลักษณะใดนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมจะขออนุญาตให้อาจารย์เลือกเป็นแบบ class ก่อนนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ Group Project หรือว่ามีลักษณะของการ assignment มีการ เรียนการสอน มีการส่งงาน ก็คือเป็นลักษณะของ class เขาก็จะมีฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องกับ class ในการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ย น่าจะมา support ในหมวดนี้เยอะที่สุดนะครับ ในส่วนของอื่นๆนั้นก็จะเป็นลักษณะ แบบอื่นๆนะอันนี้ผมขอยังไม่ได้ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตจะให้เราเลือกที่เป็นคลาสนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปฮะที่คลาสนะครับหนึ่งครั้งครับ โอเคนะครับ จากนั้นครับเขาก็จะให้เรา create your team นะครับ ทีมในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงกลุ่ม ของ วิชา แล้วก็จะมีนักศึกษาเข้ามาจอยนะครับ เพราะนั้น name ตรงนี้ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นลักษณะของการเรียนการสอนก็ควรจะเป็นชื่อรายวิชาเลยนะครับ ผมขออนุญาตใช้ชื่อรายวิชาที่เตรียมเอาไว้นะครับ ชื่อวิชาก็คือ ผมขออนุญาตใช้ของจริงเลยนะฮะ ผมใช้ชื่อวิชาว่าเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับองค์กรครับ เราก็จะใส่ name นะครับ ขีด แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ Information Technology for Organization ครับ จากนั้นครับคำอธิบาย description นะครับว่า วิชานี้ชื่อชื่อว่าอะไรนะครับ จริงแล้ว เราจะใส่ อะไรก็ได้นะ เป็น detail เป็นคำอธิบายนะครับ ผมก็จะใส่ภาษาไทยไปนะครับ เป็น description ครับ เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับ องค์กรนะครับ จากนั้นครับผมก็กด next ครับ จากนั้นนะครับระบบก็จะกำลัง create team ให้นะครับ โอเค คราวนี้ในส่วนของ ชื่อกรุ๊ปหรือว่าชื่อของ ทีมที่จะเป็นรายวิชานั้นเราก็ได้ใส่ตัวรหัสวิชาแล้วก็ชื่อวิชาไปแล้วนะครับ หลังจากนั้น step ต่อไปก็คือเราได้ชื่อ วิชารหัสวิชาแล้วต่อไป คนที่จะเข้ามาอยู่ในกรุ๊ปหรือว่าอยู่ในทีมเนี้ยจะเป็นใครบ้างนะครับ ซึ่งในสถานนี้นะครับ เราได้เลือกหมวดเป็นคลาสนะครับ ตอนที่เราสร้างทีม create ตอนแรกนั้น เพราะนั้นในความเป็นคลาสเองอ่ะก็จะมีกลุ่มที่เป็น student กับ teacher ฉะนั้นตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการที่เราจะ add student ได้นั้นนะครับ เราควรที่จะ รู้ ไอ ดี นะครับ ในอันนี้ก็คือวิธีการที่เราจะ add ณตอนนี้นะฮะ ก็จะมีการ add อีกหลายวิธีด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการส่งลิงก์ การส่งรหัสของ กรุ๊ปหรือว่ารหัสของทีมวิชาเนี่ยเอาไปให้นักศึกษาก็ได้ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนิดนึงนะฮะ กรณีที่ ตรง student เนี่ยนะเรารู้ ว่านักศึกษาที่จะมาเรียนในคลาสของเรามีใครบ้าง ผมขอนำเสนออย่างเงี้ยก็คือ ทางสาขาเนี่ยนะครับก็ได้มีการ regis หรือว่าได้มีการสำรวจนะก็คือให้นักศึกษาเนี่ยได้สมัครอีเมลมหาวิทยาลัย แล้วก็สมัครอีเมลของออฟฟิศเนี่ยเราก็ record เก็บไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เราสอนนักศึกษาในหลักสูตรเนี่ยเราก็รู้แล้วว่านะครับนักศึกษาปีไหน เช่นนะครับนักศึกษาชั้น ปี สาม ปกตินะครับ ก็คือเด็ก สี่ ปีอยู่ปีที่ สาม นะครับเนี่ยนะฮะผมก็จะมี Account ที่เป็น at Office เพราะนั้น เด็กกลุ่มนี้นะครับ ปี สาม เนี่ยก็จะต้องมาเรียนวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับองค์กรกับผม ก็ตามรายชื่อที่ได้ลงทะเบียนไปนะครับ เพราะนั้นการที่เรามี record ในสาขาไว้ หรือจะทำในภาพคณะก็ได้ครับ เราก็สามารถที่จะหยิบ ไอ ดี ของนักศึกษาคนนี้นะฮะ นะครับ ผมก็อันนี้อยู่ในไฟล์ Excel นะ ผมทำการ Copy เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะเอานำมา add ใส่นะ Ctrl V ปึ๊บ นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ เดชวัฒน์จันทวงศ์นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป อันนี้ก็คือชื่อจะขึ้นตรงนี้ได้ก็คือนักศึกษาเนี่ยต้อง register เจ้าตัว Microsoft Teams ไปแล้วด้วยนะฮะจากระบบที่ทางมหาวิทยาลัยได้ support ไปนะครับ จากนั้นผมขออนุญาตยกตัวอย่างสักสองคนนะฮะ บอยชัยวงศ์นะครับ ผมก็ทำการ Copy นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะต้องเป็น at Office นะครับ จากนั้นผมก็จะ มา paste ต่อนะครับ ต่อได้เรื่อยเลยนะฮะเขาก็จะขึ้นบอยชัยวงศ์นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นผมก็ teacher ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราต้องการให้มี teacher นะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคลาสเนี้ยอาจจะเป็นการสอนร่วมนะผมอาจจะ add วุฒิพัฒน์ หนูยอดเข้าไป อย่างนี้ก็ได้นะครับ teacher ก็มี หนึ่ง คนนะครับ ส่วน student ก็มี สอง คนในความจริง teacher เนี่ยจะมีคนเดียวก็ได้นะครับ อันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างนะครับว่าเราสามารถ add ทีเดียว ได้เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นผมกด add ครับ ชื่อที่เรา list ไว้ สอง คนก็จะมาอยู่ด้านล่างแล้วนะฮะ ส่วน teacher ผมก็กด add นะครับ ต้องกด add ด้วยนะฮะ อย่าพิมพ์แค่อีเมลอย่างเดียวนะครับ ต้องกด add ด้วยนะครับ จากนั้นผมก็กด close นะครับ ก็คือปิด การ setting นะครับ จากนั้นครับ เราก็จะเข้ามาในทีม ซึ่งเป็นทีมของวิชานี้เลยฮะ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ แปด Information Technology for Organization เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับองค์กรนะครับ คราวนี้นะครับในหน้าต่างนี้ผมขออนุญาตทำการ กด back กลับไปเพื่อกลับไปดู all team นะครับ เพื่อดูในภาพใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าเรามีทีมอะไรอยู่บ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะกลับมาเจอทีมเดิมที่ผมมีอยู่แล้วนะฮะ คือ ไอ ที Department วิชาสัมมนานะครับ แล้วก็เทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับองค์กร อันนี้คือทีมใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะ ก็จะเห็นภาพรวมนะครับ จากนั้นผมก็ คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปที่ตัวทีมนะครับ เราก็จะมาเจอตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะเราสามารถทำการ change Team Picture ได้ ผมขออนุญาตคลิกตรงนี้นะที่รูปดินสอเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะ Grade Level นี่ก็คือมันจะเป็นการเลือกรูปแบบของคลาสนะครับ ว่าจะเป็น primary ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็น secondary นะครับ หรือว่า grade level ไหนนะครับผมยกตัวอย่างเป็น primary แล้วกันฮะ ส่วน subject ผมอาจจะเป็น art and design โอเค รูปภาพที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นหมวดของ art and design นะฮะโอเค วิชาเทคโนโลยีสำหรับองค์กรผมขออนุญาตเป็นรูปโลกครับ อัปเดต โอเคนะครับ จากนั้นรูปทีมก็จะเป็นตัวรูปโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคฮะ จากนั้นครับ ในกรณีที่เราได้ทำการสร้างทีมขึ้นมาแล้ว ซึ่งตอนแรกนั้นเราได้ทำการ add นักศึกษาเข้าไปแค่บางส่วนนะครับ ซึ่งถามว่าเราสามารถ add เพิ่มเติมได้ไหมนะครับ ผมจะขออนุญาตแนะนำตรงนี้ฮะ คลิกที่ตรง dot ไข่ปลาตรงนี้นะครับ more option นะ คลิกเสร็จปุ๊บ ผมเลือกที่ตัว manage team นะครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ใน manage team ตรงนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นตรง member นะครับ ว่ามีตัวที่เป็น owner เนี่ยนะครับ ก็คือพี่สารกับวุฒิพัฒน์ซึ่งก็คือเป็น teacher ในทีมนี้นั่นเองครับ ส่วน member and guest นั้นนะครับ ก็จะมีนักศึกษาอยู่ สอง คนนะครับที่เป็น member นะครับ ก็คือเป็นนักศึกษาในคลาสนั่นเอง ซึ่งณตอนนี้ถ้านักศึกษาเรา add ทีหลังนะครับ เราก็จะมา add ตรง add member ตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ตอนแรกเราอาจจะ add แค่ สอง คน แล้วก็อาจจะยังไม่ได้รู้ ไอ ดี ของนักศึกษานะครับ ที่เป็นอีเมล at office นะฮะ ผมก็จะมา add ทีหลังนะครับ add member นะ ในส่วนของ student กับ teacher เหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมา add ฝั่งของ student นะครับ ผมก็จะมา add ที่ตรงนายอาทินันนะครับ ผมทำการ copy ครับ จากนั้นผมก็มา paste ใส่นะครับ อาทินันก็จะขึ้นชื่อมานะครับ แล้วก็มาคลิกที่ชื่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค อาทินันก็จะเข้ามาอยู่แล้วนะฮะ ยังไม่ได้ add นะ เดี๋ยวผมจะ add ทีเดียวนะครับ ผมขอทั้งห้องเลยแล้วกันครับกิตติพลนะครับ Ctrl C Copy แล้วก็มา Ctrl V ครับ กิตติพลก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าอีเมล ไอ ดี ถูกนะครับ ชื่อของนักศึกษายังจะขึ้นมาสู่ระบบเลยนะฮะ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นครับ คนสุดท้ายนะฮะ สุกัญญานะครับ ผมก็ทำการกด Copy นะครับ จากนั้น Ctrl V Paste สุกัญญา ก็ขึ้นชื่อมาแล้วสามารถ add ได้เรื่อยๆเลยนะฮะ จากนั้นผมกด add ครับ จากสองนะครับผมเพิ่มมาอีกสามนะครับผมกด close ไปนะครับตอนนี้นักศึกษาที่อยู่ในระบบนะครับก็จะมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนวิชานี้นะครับในคลาสก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ท่านด้วยกันนะฮะก็ที่จะเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราในการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ อันนี้ก็คือการ add member เข้าสู่ทีมในกรณีที่เรารู้ ไอ ดี อีเมลของนักศึกษานะครับ กรณีที่เราไม่รู้นะครับจะมีวิธีการ add นักศึกษาเข้าสู่ทีมยังไงนะครับ ก็มีอยู่หลายวิธีการด้วยกันนะครับวิธีการหนึ่งก็คือ อันนี้คือกรณีเรารู้ ไอ ดี นะฮะอีกวิธีการหนึ่งก็คือ กลับมาที่ตรง more option นะฮะตรงจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ เราก็จะมา get link to team นะครับผมกดคลิกเข้าไป การ get link to team ก็คือเป็นลิงก์ที่ให้นักศึกษาคลิกนะครับเขาก็จะลิงก์เข้ามาสู่ทีม ได้แบบ direct ตามลิงก์เลยนะผมก็ทำการกด copy นะครับจากนั้นเมื่อ copy เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่า เรามีไลน์กลุ่มหรือว่ามีตัว detail ที่สื่อสารกับนักศึกษาผ่านทางช่องทางไหนบ้างครับ อาจจะเป็นอีเมลนะครับหรืออาจจะเป็นไลน์กลุ่มนะครับเราก็สามารถ add ไอ ดี ตัวลิงก์ตรงนี้นะครับส่งให้นักศึกษานะครับแล้วนักศึกษาก็จะกดคลิกเข้ามา ได้อีกเช่นเดียวกันครับนั่นก็คือการส่งลิงก์นะฮะ แล้วรายชื่อนักศึกษาก็จะเข้ามาอยู่ในนี้เลยฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของอ ตัว ไอ ดี ของ ตัวทีมที่เราสร้างขึ้นก็สามารถ จอยโดยใช้โค้ดก็ได้นะฮะ วิธีการหา ไอ ดี ของตัวทีมก็คือไปที่ตัว Setting ฮะ จากนั้นไปที่ Team Code ครับ จากนั้นครับเริ่มต้นจะยังไม่มีหมายเลขชุดตัวเลขที่เป็น Team Code นะครับเราต้องกด Generate เพื่อสร้างก่อนนะครับ โอเคนะครับจากนั้นเราก็จะได้รหัสตัวนี้ขึ้นมานะครับเราก็ทำการ Control C Copy นะครับแล้วก็ส่งให้นักศึกษานะครับ เพื่อที่ทางฝั่งนักศึกษานั้นจะใช้ ตัว Team Code ตรงนี้เข้ามาจอยนะครับโอเคตอนนี้ผม Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเอาอันนี้ส่งให้นักศึกษานะครับ แล้วจะเอามาใส่ตรงไหนครับตัว Team Code นะครับก็คือตรงนี้เลยฮะ ตอนที่เราเปิดโปรแกรมมาครั้งแรกนะฮะที่หน้าทีมนี้ตอนที่เรากด Join or Create Team เนี่ยคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นเราก็ใส่ Enter Code เพื่อทำการ Join Team นะครับ โอเคผมกด Join ปุ๊บ โอเคอันนี้ก็คือเราเป็นเป็นเจ้าของทีมนี้อยู่แล้วนะแต่ก็จะไปทางเหมือนกันฮะถ้าเราใส่โค้ดถูกก็จะลิงก์เข้ามาสู่ที่ ทีมนี้ครับ โอเคฮะ อันนี้ก็คือวิธีการสร้างทีมแล้วก็การ invite ตัวนักศึกษาเองนะครับ เข้ามาสู่ในทีมหรือว่าในในคลาสนั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูนะครับ คลิกตรง drop down list นะครับ แล้วก็เลือก manage team นะครับ ดูว่าตัวสมาชิกของทีมนั้นนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งครับ member and guest นะครับ ว่าครบทุกคนไหมนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้ตรงนี้นั่นเองครับนักศึกษา ห้า คนก็ถือว่าครบครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานการติดตั้งซอฟต์แวร์ แล้วก็รวมถึงการสร้างทีม แล้วก็การ invite นักศึกษาเข้าร่วมในคลาสนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ